นะคะ เรามาเปลี่ยนจากลังเป็นขวด เราเอาไปแค่สามขวดพอแล้วค่ะ เพราะว่า เราอยากจะเหลือ budget เอาไว้ซื้อของที่ จำเป็นเร่งด่วน ในปริมาณที่เหมาะสมดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวเราก็คงไปเยี่ยมน้องบ่อยๆกันอยู่แล้วค่ะ โอเคค่ะ เราเจอน้ำมันแล้วนะคะ แต่คือตอนนี้มันมีโปรโมชั่นค่อนข้างเยอะเลย ซึ่ง บุ๋มขอดูก่อนว่าบุ๋มจะเลือกอะไรนะคะ มียี่ห้อทับทิมด้วย อืม ถ้ายกกล่องอันนี้ น้ำโบนัส น้ำมันปาล์มห้าลิตร ยี่ห้ออะไรนะองุ่น ผมว่าผมเอาสามขวดเหมือนเดิมดีกว่า เมื่อกี้ถ้าเอาแบบลังออกไปแล้วนะคะ พอมาคิดในส่วนของ บัตร น้ำปลากับ น้ำมันเนี่ยรวมกันคือสองร้อย สองร้อยอันนี้ก็ร้อยกว่าบาทสามร้อย อันนี้ก็ร้อยกว่าบาท เนี่ยค่ะ รวมๆเบ็ดเสร็จก็มีอาจจะเกินนิดหน่อยนะคะ มีน้ำมันน้ำปลา ซีอิ๊วขาวข้าว ก็อาจจะเกินมานิดหน่อย อาจจะประมาณสักหกร้อย ก็ถือว่าโอเคนะคะ คือเพราะว่าข้าวเนี่ยก็รวมกันประมาณสามร้อย แปรงสีฟันก็ อันนี้แปรงสีฟันเป็นสิ่งที่ผมซื้อเพิ่มให้ สามร้อย อันนี้สี่ร้อยผงซักฟอก สี่ร้อยห้าร้อยหกร้อย เกินมานิดหน่อยอะค่ะ ใน budget ถ้าจะเอา budget เป๊ะๆเลยนะคะ ก็คือจะเป็นข้าว สามร้อยและอันนี้น้ำปลากับน้ำมันอีกสองร้อยก็เป็นสี่ร้อย และสี่ร้อยก็บวกซีอิ๊วแค่นั้นค่ะซีอิ๊วขาว ก็เป็นห้าร้อยห้าร้อยนิดๆค่ะห้าร้อยไม่เกินห้าร้อยห้าสิบ ในส่วนเอาตีซะว่าในส่วนของผงซักฟอกที่เป็นแบบ แบบแบบน้ำนะคะ เป็นยาซักซักผ้าแบบน้ำ แล้วก็แบบ แปรงสีฟันยาสีฟันที่เป็นเซตแบบนี้บุ๋มซื้อให้เพิ่มแล้วกันเพิ่มจาก budget แต่ในส่วน budget ที่เป็นห้าร้อย ห้าร้อยบาทไม่เกินบวกบวกก็จะมีข้าวสาร ห้ากิโลสองถุงก็เป็นสิบกิโล สองถุงก็ประมาณสามร้อย น้ำมันองุ่นสามขวดบวกกับน้ำปลาทิพรสอันนี้ก็ประมาณสองร้อยแล้วก็บวกซีอิ๊วขาวอีกประมาณร้อยร้อยสี่สิบกว่าบาท ก็รวมเป็น สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย สองอันนี้จริงๆก็คือห้าร้อยละนะคะ ถ้าจะเอา budget แค่นี้ก็คือว่าจะได้ข้าวสารสิบกิโล น้ำมันองุ่นสามขวด ขวดหนึ่งประมาณกี่ลิตรวะ ขวดหนึ่งประมาณหนึ่งลิตรนะคะ ก็สามลิตร องุ่นสามลิตร แล้วก็น้ำปลา น้ำปลาตาทิพรสอีกสามขวดประมาณ ประมาณเกือบประมาณสองลิตรนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นส่วนที่เกินซีอิ๊วขาวผมซื้อให้เกินร้อยกว่าบาทนี้เกินเพราะนี้สองร้อยอันนี้สามร้อยอันนี้ห้าร้อยถ้า budget เอาห้าร้อยนี่คือจะได้สามอย่างนี้ข้าวสารน้ำปลาแล้วก็น้ำมัน แต่ผมว่าผมซื้อเพิ่มให้ได้นะคะ เพราะว่ามันเกิน budget นิดหน่อย อันนี้ก็ร้อยกว่าบาท แล้วก็อันนี้ประมาณร้อยกว่าบาท แล้วก็อีกนิดหน่อยก็ประมาณตีซะว่าของอุปโภคบริโภคประมาณพันหนึ่งนะคะ แล้วก็ขนมประมาณห้าร้อยก็ตกเบ็ดเสร็จประมาณพันห้าเราไปคิดเงินกันค่ะว่าบุ๋มคิดถูกไหมนะคะพันห้าร้อยบาทสามารถที่จะช่วยเหลือน้องๆได้สี่สิบชีวิต แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่อยู่ที่นั่นถือว่าคุ้มนะ เกินมาแค่ห้าร้อยเองนะคะ ถ้าเอาตาม budget เป๊ะๆอุปโภคบริโภคห้าร้อยแล้วก็ถ้าขนมห้าร้อยก็ตามที่บุ๋มอธิบายเป็นในคลิปเลยค่ะ สัญญาจ้างค่ะ ถึงแล้วนะคะ มูลนิธินกขมิ้นค่ะ จอดก่อนเลย เพราะว่าเดี๋ยวต้องรีบเอาของไปให้เจ้าหน้าที่นะคะ เพราะตอนนี้เวลาใกล้จะห้าโมงแล้ว มาถึงที่มูลนิธินกขมิ้นแล้วนะคะ ก็เมื่อกี้บุ๋มเอาของสิ่งของที่ซื้อมาเมื่อกี้ให้ทางพี่ๆเจ้าหน้าที่ที่นี่เขาเอาไปจัดตั้งตรงโน้นแล้วนะคะ ระหว่างรอก็เออบุ๋มอะรู้จักมูลนิธินี้มาสักระยะหนึ่งแล้วแต่ว่าไม่ได้ลงรายละเอียดมาก แต่รู้ว่าก็เออเป็นมูลนิธิที่ช่วยเหลือเรื่องเด็กที่ด้อยโอกาส เด็กเร่ร่อน เด็กไม่มีบ้าน แล้วก็เด็กกำพร้านะคะ ก็นี่เลยค่ะ ตามนี้เลยก็คือว่าสโลแกนของที่นี่ก็คือเป็นบ้านหลังใหม่ของเด็กกำพร้า เด็กเร่ร่อนแล้วเด็กด้อยโอกาสนะคะ ซึ่งที่นี่ก็คือสิ่งที่ต้องการก็คือเครื่องอุปโภคบริโภคของใช้มือสอง เสื้อผ้ามือสอง ของเล่นมือสอง อุปกรณ์เครื่องเขียนเครื่องเรียนต่างๆมือสอง หนังสือมือสองได้หมดเลยนะคะ รวมถึงทุนการศึกษาบริจาคเป็นเงินให้ก็ดีนะคะ สะดวกดี แล้วก็ตอนนี้นะคะ ก็เท่าที่ดูสภาพแวดล้อมก็ถือว่าโอเคค่ะ เหมาะกับการที่ดูแลเด็กเลย แต่ว่าอย่างที่บอกนะคะ ถ้าเกิดทุกคนมีโอกาสก็คงอยากจะที่จะมีโอกาสทั้งการเรียนการศึกษาแล้วก็ครอบครัวที่ดี แต่ถ้าเกิด เราสามารถช่วยน้องๆได้ เราก็สามารถเป็นบ้านให้น้องๆได้เช่นกันนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่เอาของมาวางเสร็จเรียบร้อยแล้ว เอาของมาวางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อย่างที่บอกนะคะ ก็คือว่าบุ๋มก็จะมีทั้งในส่วนของ part ขนมก็คือโซนนี้นะคะ แล้วก็จะมีโซนของเครื่องอุปโภคบริโภคที่เป็น อุปกรณ์เอ่อที่เป็นของวัตถุดิบที่ใช้ในครัวเรือน แล้วก็มีทั้งของใช้ประจำวันนะคะ ก็มีแปรงสีฟัน มีผงซักฟอก แล้วมี ข้าวสารนะคะ ที่เป็นกลุ่มอาหารแห้ง แล้วก็มีน้ำมัน มีซอสปรุงรสน้ำปลานะคะ แล้วก็ส่วนขนมก็จะมีทั้งเครื่องดื่ม มีทั้งนมเปรี้ยว แล้วก็มีทั้งไมโลนะคะ นมเปรี้ยวก็ของดัชมิล แล้วก็มีขนมแบงแบง แล้วก็มีเล มีตะวันนะคะ ก็ วันนี้อาจจะไม่ได้บริจาคเยอะมาก ก็คือบุ๋มจะ challenge ใน budget ที่อยู่ที่งบประมาณประเภทละ ห้าร้อย บาท แต่อาจจะเกินมานิดหน่อย เพราะบุ๋มก็อยากจะสมทบให้มัน เออดูเยอะขึ้น แล้วก็ เนื่องจากมีของใช้ที่จำเป็นหลายอย่าง ก็เลยต้องการให้น้องได้ใช้กันเลยทันที แล้วก็คิดว่าที่เรา challenge งบประมาณนี้ไว้นะคะ ก็คือว่าตั้ง budget ไม่อยากให้แพงมาก เพราะไม่อยากให้ทุกคนมองเรื่องการทำบุญเป็นเรื่องของคนที่รวยมีเงินหรืออะไรเงี้ยค่ะ ไม่ใช่นะคะ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเป็นผู้ให้ได้เหมือนกันนะคะ โดยที่งบประมาณไม่จำเป็นต้องแพงเลย ก็คือ budget ที่ ห้าร้อย บาทก็สามารถมาบริจาคได้แล้ว หรือแม้แต่ร้อยเดียวนะคะ เอาจริงๆก็คือบริจาคได้เหมือนกันนะคะ เนี่ยอย่างแพ็คเนี้ย เนี่ยประมาณร้อย ร้อยกว่าบาทเนี่ย ร้อยหนึ่งประมาณเนี้ยก็บริจาคได้นะคะ เพราะว่าที่นี่ไม่ได้มีข้อจำกัดว่าจะต้องบริจาคร้อยหนึ่งขึ้นไปห้าร้อยขึ้นไป ไม่ไม่เลยนะคะ เท่าไหร่ก็คือที่รับบริจาคหมดแม้แต่ของมือสองก็รับนะคะ ทั้งของใช้หรือเครื่องเรียนอุปกรณ์ต่างๆ ก็รับหมด แล้วบุ๋มก็ไม่อยากให้ทุกคนไปผูกติดกับว่าการทำบุญต้องซื้อของแพงหรือว่าใช้งบสูงไม่ใช่นะคะ เราทำบุญตามกำลังนะคะ แล้วก็ทำบุญโดยที่ไม่เบียดเบียนตัวเอง แล้วก็ไม่เบียดเบียนผู้อื่น เพราะฉะนั้นใน budget ห้าร้อย บาท แต่ละประเภทบุ๋มว่ามันเป็นการ challenge งบประมาณในการทำบุญที่เหมาะสมแล้ว แล้วก็ถ้าใครอยากจะเพิ่มเหมือนบุ๋มอะตั้ง budget ไว้ห้าร้อยแต่ถึงเวลาบุ๋มก็เพิ่มอีกห้าร้อยอย่างเงี้ย มันก็สบายสบายสบายกระเป๋า แล้วก็สามารถมาทำบุญได้บ่อยด้วยนะคะ บ่อยเท่าที่เราต้องการเลย เพราะว่า budget มันนิดเดียวเองเราไปทานอาหารบุฟเฟ่ต์มันก็ประมาณ สามสี่ร้อย ห้าร้อย อยู่แล้ว นั้นเราแบ่ง ห้าร้อย เนี้ยมาช่วยเหลือสังคม บุ๋มว่ามันน่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะคะ ก็เป็นไอเดียที่ให้ทุกคนสามารถที่จะทำตามได้นะคะ ไม่ยากค่ะ เดี๋ยวหลังจากนี้บุ๋มขอคุยกับเจ้าหน้าที่ในรายละเอียดต่างๆ สักครู่นะคะ แล้วก็ไว้เดี๋ยวบุ๋มมาเอ่ออธิบายให้ฟังนะคะ ว่านอกเหนือจากของใช้เหล่านี้แล้วเนี่ยทางมูลนิธิต้องการอะไรเพิ่มเติมอีกบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าหน้าที่กันก่อนค่ะ